พอเราฉีดปุ๊บโหรู้ตัวอีกทีนึงคือแบบสายยางฉีดซะแบบโทรศัพท์เราเปียกไปหมดแล้วนะคะทุกคน ซึ่งตอนนั้นแกก็ตกใจมากแบบอุ๊ยตายแล้วโทรศัพท์เรามันจะเสียไหมอะไรเงี้ยเราก็รีบแบบไปหยิบออกมาเช็คน้องเขาดูนะคะน้องเขาก็เปียกไปเลย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ค่ะกวางสาวก็จะมาพราวรีวิว trick และก็เทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะคะ ในการที่จะตรวจเช็คว่า iPhone ของเราเนี่ยความชื้นเข้าหรือเปล่าทำง่ายๆด้วยตัวเองได้เลยล่ะค่ะ แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ แก๊ปค้นพบด้วยความบังเอิญจริง ๆ ค่ะ บังเอิญว่าแก๊ปเนี่ยล้างรถนะคะ แล้วก็เอา iPhone ของเราเนี่ยเปิดดู YouTube ฟังเล่นเนี่ย แล้วก็วางไว้หลังคารถคันข้างๆนะคะ แล้วแก๊ปก็ยืนล้างรถไปสักพักหนึ่งพอล้างคันนี้เสร็จ แก๊ปก็ไปล้างอีกคันหนึ่งโดยที่เราเนี่ยลืมหยิบโทรศัพท์ออกค่ะ พอเราฉีดปุ๊บโหรู้ตัวอีกทีนึงคือแบบสายยางฉีดซะแบบโทรศัพท์เราเปียกไปหมดแล้วนะคะทุกคน ซึ่งตอนนั้นแกก็ตกใจมากแบบอุ๊ยตายแล้วโทรศัพท์เรามันจะเสียไหมอะไรเงี้ยเราก็รีบแบบไปหยิบออกมาเช็คน้องเขาดูนะคะ น้องเขาก็เปียกไปเลย เราก็เลยแบบรีบเอาเขาไปเช็ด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 นะคะ แล้วเราก็ไป search นะคะ หาวิธีในการเช็คดูว่าความชื้นเนี่ยเข้าหรือเปล่า เพราะว่าเราก็กลัวว่าความชื้นเนี่ยมันจะเข้าไปทำให้ iPhone ของเราเนี่ยเกิดความเสียหายได้ และหลังจากที่แกเข้าไปเช็คกับทาง Apple ค่ะ เราก็รู้ว่าวิธีในการเช็คว่าความชื้นเข้าเครื่องหรือเปล่าเนี่ยมันง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ง่ายยังไงล่ะคะ ไปดูกันค่ะ มาค่ะทุกคน เนื่องจากตอนนี้ปี 2022 แล้วนะคะ แก๊ปก็ขออัปเดตเป็น iPhone Generation 7 ขึ้นไปแล้วกันนะคะ ซึ่งตั้งแต่ Generation 7 ขึ้นไปเนี่ยเขามีการย้ายเซ็นเซอร์การตรวจความชื้นเนี่ยเข้าไปที่ด้านในช่องใส่ซิมแล้วล่ะค่ะ โดยวิธีการเช็คของเขาเนี่ยก็ง่ายมากๆ เพียงเราปลดช่องใส่ซิมออกมานะคะ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์วัดความชื้นอยู่ด้านใน หากเซ็นเซอร์เปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ยแสดงว่าความชื้นเนี่ยเข้าไปใน iPhone ของเราแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวแก๊ปจะมาสาธิตให้ดูนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็น iPhone SE 2 นะคะทุกคน เราก็เอาเข็มจิ้มซิมเนี่ยจิ้มตัวถาดซิมออกมานะคะ และเราก็ดึงตัวถาดซิมออกมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ส่องเข้าไปค่ะ เพื่อดูเซ็นเซอร์ว่าความชื้นเข้าหรือเปล่า อย่างเครื่องแก๊ปเนี่ยความชื้นไม่เข้านะคะ เห็นไหมคะว่าวิธีเช็คว่า iPhone ของเราเนี่ยมีความชื้นเข้าหรือเปล่าเนี่ยมันง่ายมากๆเลย แล้วที่สำคัญก็คือสำหรับใครนะคะที่เล่น iPhone มือ 2 นะคะ แล้วเราอยากรู้ว่าเครื่องเราถูกย้อมแมวมาหรือเปล่า มีความชื้นเข้าหรือเปล่า เราก็เช็ควิธีนี้ได้เช่นกันค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคอนเทนต์และก็ trick ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนเลยนะทุกคน บ๊ายบาย
Ever, ever would have believed them, no reason. Sometimes the truth is hard to see. But now the never, ever, ever seem to be over. I saw her, so I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh. Lucky, lucky.